นี่ได้แล้วนะทุกคน ตัวน้อยนะทุกคนเนาะ
ลูก
ว้าลูกมันปีนี้โอ้
มันมัน
ถือว่าหมาอยู่นะทุกคน นี่ได้แล้วนะทุกคนอ๋อวันนี้ตัวใหญ่กว่าเก่าแม่มันเนาะทุกคนนี่ อืมตัว เดี๋ยวเราก็สิขุดต่อไปนะทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมดสุคูทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวละมอน
เปิดได้ เจอปูป่าเตย
มื้อนี้ค่อยสิพาทุกคนไปขุดอึ่ง ตอนนี้ค่อยกะ อยู่ป่านะทุกคน
เอามาหอดป่าแล้ว
เฮามากะสามคน ตอนนี้กะ เพิ่นกำลังขุดอึ่งอยู่ สองคนเนาะ นี่สองคนนี้กำกำลังขุดอึ่งอยู่นี่
ได้กระปูครบเลยนี่
นี่
สบายดี ทงไม้บ้านหน้า
สบายดีหัวใจบ้านหน้า
อืม
นี่
ว้าตัวใหญ่เลยทุกคนนี่ ปลาตัว
ขายตีไง
โจะไว้ก่อน
วันนี้เฮาก็สิไปเบิ่งอึ่งเฮาว่ามันสิได้จักโต อืม
ได้ตัวหนึ่ง มาอีกตัวหนึ่ง นี่เด็
มันสิอึ่งให้ทุกคนเบิ่ง
นี่
อึ่งที่เฮาได้ก็หาก็ได้ตัวหนึ่งเนาะทุกคน
ห้าจะไปขุดต่อ
อืมเดี๋ยวเฮาไปติดตามเบิ่งน้ำเดียวว่าเฮาสิได้อึ่งอีบ่ ตอนนี้เฮาก็ได้ย่างมาฮอดบ่อนขุดแถวนี้แล้วเนาะทุกคนนี่ อืม
จับ จับนู่นนี่
นี่
โอ้จับอีกแล้ว ตัวน้อยตัวนี้นะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังขุดอยู่ทางพุ้นเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่ง
แกงขึ้นมาไหมครับเลย
นี่ตอนนี้เพิ่นก็กำลังขุดอยู่
โอ้ซับหมุนช่วงโตละ โอ้ย
ตอนนี้เพิ่นกำลังขุดอยู่เนาะทุกคนอืม
ทองไปกับขุด
นี่ได้แล้วได้แล้ว อ๋อ ได้แล้วนะทุกคนนี่ นี่นี่นี่
ตายไปที่ห้า
โอ้มาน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  อืม เดี๋ยวให้สิขุดต่อไปเนาะทุกคนเพราะมันสิ ได้อีหรือบ่
วางดังแน่
หลังจากที่เราขุดบ่อนี้แล้วแล้วเราก็สิได้ย้ายนะทุกคนพูดเราสิได้ย้ายไปขุดบ่อนใหม่ เรามาขุดอยู่บ่อนนี้ก็บ่ได้นะทุกคน เราก็สิได้ย้ายไปบ่อนใหม่อีก อืม
มันไปมันมันนะจ๊ะ
อืมตอนนี้เพิ่นกำลังขุดอยู่เนาะทุกคน อืม
จากขุดได้ขุดต่ออีกนะ ได้อีกนะ
นี่ได้อีกแล้วทุกคนได้อีกแล้ว นี่ ว้าโตมาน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  โอ้ นี่ หลังจากที่เราได้แล้วเราก็สิขุดต่อไปเนาะทุกคน ว่ามันสิได้อีกหรือบ่อืม
จากขุดได้ขุดต่ออีก
นี่ได้อีกแล้วทุกคนนี่นี่ ว้าโต มานมานมาน
สุดยอดนะทุกคน
ว้าโต อืม นี่
โอ้ยไปไป
ตอนนี้เราก็ได้สองตัวแล้วนะทุกคน อืม ตอนนี้เราก็ได้เป็นคนขุดแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าขุดผู้เดียว มันเมย
เออแบบนั้นละ นอนหุ่นบ่ โอ้นอนมันมากเลย
ตอนนี้เราก็สิได้ย้ายบ่อนเนาะทุกคน อืม
มันดินชาย
อืม ขาด ได้แล้วทุกคน
โอ้ยชับโอ
ซับอีเลย
โอ้
้ แม่ไข่
ซับเลยแม่ไข่ทุกคนนะ
ได้แล้วนะทุกคนอืม
สุดยอดเลย
มันมัน
เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อไปนะทุกคนว่ามันสิได้อีหรือบ่
เขามาพูดก่อนนี่มันอันนั้น น้ำทะลงโหดมัน มันขึ้นอื่น
ตอนนี้ก็เฮาสิได้ย้ายบ่อนไปขุดบ่อนใหม่นะทุกคน เดี๋ยวเฮาไปติดตามเบิ่งนำเดียว ว่ามันสิได้ตื้มอีหรือบ่นี่ อืม อืม ตอนนี้เราก็กำลังได้ขุดอยู่เนาะทุกคนนี่
อยู่แคมน้ำมัน ดี
มีแต่หมู นะนะ
ตอนนี้เราก็ขุดไปเรื่อยๆนะทุกคน
อืม
อืม
เรียบร้อยคน
นี่นี่ ได้อีกแล้วทุกคนได้อีกแล้ว
โอ้
โอ้
สุดยอดเลยทุกคน
ว้า
โอ้
อ๋อเพิ่นหมานได้
มันเงี้ยวให้เบิ่งอีบัดนี้
ว้าตัว ถือว่าหมานเนาะเพิ่นขุดนี่เนาะทุกคนอืม
มักมันยาวเว้ย
อืมเราก็สิขุดต่อไปอีกเนาะทุกคนอืม
เดี๋ยวจะมาคุยขึ้นมา
นี่เรียบร้อย
นี่นี่นี่
นี่
ได้อีกแล้วทุกคนนี่ อ่าตัว นี
ฮะทุกคนนะ
่
มานะคอยนะ
มานมานมาน
ฮะ ได้โกแล้วมันลายเตี้ยไปทุกคน
โอ้ ถือว่ามานนะทุกคนมื้อนี้นี่ เราก็สิขุดต่อไปเนาะทุกคนนี่ ตอนนี้เราก็สิได้ย้ายบ่อเนาะทุกคน ตอนนี้เบ้าใจเพิ่นก็กำลังขุดอยู่เนาะทุกคนอืม นี่
ฮ้อนเลยอืมพอแล้วทุกคน
นี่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 ได้แล้วทุกคน
นี่
ว้าโตเพิ่นมาได้ทุกคน ว้าเต
เห็นวิวนี่ น่าใจจับเออแบบนั้นล่ะ
โอ้ยหกย้ายบ่อนก็
พี่เดไปเลยนี่นี่นี่
วันนี้เราก็สิได้ย้ายบ่อเนาะทุกคนเพราะว่าบ่อนี้มันรกบ่มีบ่อนขุดเราก็สิได้ย้ายไปขุดบ่อนใหม่ เนาะทุกคน
โอ้ ฮ้อนโอ้ ไม้พี่ต้นนี่
ผ้าไม้ลายแถวนี้ ขุดมีฮอดเนาะ ดูฉลามตอน ว่าสิขุดใต้
นี่
อืมได้แล้วนี่ทุกคน
ควัดมึงน้อง
อ๋อตัว นี่ทุกคน
เพิ่มท้องคักๆนี่
นี่นี่เพาะมาอยู่ครับว้าตกคักเลยทุกคน อืมตัว
ทีมงานเขาก็ได้ขุด
นี่ได้แล้วนะทุกคน ตัวน้อยนะทุกคนเนาะ
ลูก
ว้าลูกมันปีนี้โอ้
มันมัน
ถือว่าหมาอยู่นะทุกคน นี่ได้แล้วนะทุกคนอ๋อวันนี้ตัวใหญ่กว่าเก่าแม่มันเนาะทุกคนนี่ อืมตัว เดี๋ยวเราก็สิขุดต่อไปนะทุกคน นี่ สรุปการขุดอึ่งของเฮามื้อนี้ก็ได้นะทุกคน นี่ อึ่งเฮากะ มานมานมานทุกคน
สิบปลายโตเศร้าพุ่นละ
ว้าตัว สำหรับคลิปนี้ค่อยก็สิจบลงลงเพียงส่ำนี้นะทุกคนนะ
เออ